ค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ ทั้งผู้ชมปลายสายแล้วก็ผู้ชมต้นทางนะคะ วันนี้กิจกรรมดีๆกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1กับรายการศุกร์พาทีที่ระยองฮิเราเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้สน.ปิยพัฒน์พภารับผิดชอบเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้นะคะเรามาศุกร์พาทีที่โรงเรียน เรียกว่าเป็นเพชรน้ำงามของสปป.ระยอง1เลยค่ะ โรงเรียนวัดท่าเรือนะคะ วันนี้เราจะมีกิจกรรมดีๆ ซึ่งแตกต่างจากทุกศุกร์นะคะ ทุกศุกร์เราก็ไปเดินชมห้องเรียน เดินชมบรรยากาศในชั้นเรียน วันนี้เราเปลี่ยนค่ะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะคะ โรงเรียนวัดท่าเรือก็จัดกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ เพราะนั้นเราจะมีกิจกรรมดีๆ ซึ่งปลายสายจะได้รับชมกิจกรรมดีๆวันวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนวัดท่าเรือ ก่อนที่จะเริ่มดำเนินรายการนะคะใครขออนุญาตแนะนำค่ะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าเรือค่ะ ท่านดร.ปิยพัฒน์ทองพรหมค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ท่านมากับคุณครู
ครูค่ะ
โรงเรียนวัดท่าเรือนะคะ ท่านจะพาเราชมกิจกรรมยามเช้าของโรงเรียนวัดท่าเรือว่าทำอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มตั้งแต่หน้าประตูยันถึงกิจกรรมภายในโรงเรียนเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะท่านผู้ชมคะถ้าพร้อมแล้ว ติดตามชมแล้วก็ติดตามไปกับพวกเราค่ะเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญท่านผอ.ค่ะ
ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนวัดท่าเรือนะคะก่อนอื่นเรามาชมกิจกรรมตอนเช้าที่โรงเรียนดำเนินการในทุกๆวันนะคะ ในส่วนนี้ก็คือตรงนี้จะเป็นทีมงานของเราเป็นสารวัตรนักเรียน แล้วก็เป็นทีมงานจราจรของโรงเรียน ซึ่ง
ค่ะ
จะรับนักเรียนในทุกๆเช้าค่ะ ก็จะเป็นที่ว่าพี่สภาจะแบ่งหน้าที่กันตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์นี้ช่วยรับเพื่อดูแลเรื่องความปลอดภัยของนักเรียนระหว่างเดินทางเข้ามาที่โรงเรียนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีครูเวรประจำวันของเราที่คอยดูแลด้วย
วันนี้ท่านรองให้เกียรติมาต้อนรับเอง
ท่านรองเลยค่ะ
นะคะ สมกับจุดเน้นของระยองปลอดภัยอันดับหนึ่งนะคะ
อันดับหนึ่งค่ะ
อันนี้ท่านรองนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ โรงเรียนสะอาดมากนะคะท่านผอค่ะ
ค่ะด้วยเด็กทุกคนค่ะ
โรงเรียนค่อนข้างสะอาด
ตอนเช้ามาเราจะมีกิจกรรม 5 สอซึ่งช่วยกันรับผิดชอบพื้นที่ต่างๆของโรงเรียน
ค่ะ
ในเมื่อเราอยู่ด้วยกันของทุกคนนักเรียนอยู่ในโรงเรียน เราก็ต้องมีหน้าที่ที่จะต้องช่วยกันในทุกพื้นที่ค่ะ
ค่ะ
ให้โรงเรียนเราน่าอยู่น่าดูน่าเรียนค่ะ
ค่ะ
คุณครูประภาพรค่ะดูแลพื้นที่บริเวณรอบๆอาคารตรงนี้ค่ะ
ค่ะ เยี่ยมเลยค่ะสะอาดตั้งแต่ทางเข้าเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วมีคุณครูดูแลทุกจุดเลยนะคะไม่ได้ปล่อยให้นักเรียนทำคนเดียวมีคุณครูร่วมทำความสะอาดกับนักเรียนด้วยนะคะอย่างนี้ผู้ปกครองก็รู้สึกปลอดภัยต่อขาปลอดภัยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญบรรยากาศโดยรอบเนี่ยค่อนข้างสะอาดมาก นะคะวันนี้เรามีกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ด้วยใช่ไหมคะผอ.
ใช่ค่ะ
คะ
มีกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ซึ่ง
ค่ะ
จะจัดตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลเลยค่ะ จะมีพิธีเปิดแล้วก็มีฐานการเรียนรู้ของน้องๆ
ค่ะ
อนุบาลแล้วก็พี่ประถมศึกษาปีที่ 1 2 3 แล้วก็ 4 5 6 แล้วก็
เราจัดกันที่ไหนคะ
จัดพิธีเปิดจะอยู่ที่หอประชุมตรงนี้
ค่ะ
ส่วนกิจกรรมฐานก็คือจะอยู่ตามจุดเรียนรู้ต่างๆ ที่เราจัดกิจกรรมฐานไว้ค่ะ
โอเคมี
จะแบ่งเป็น 4 กลุ่มเลยค่ะ
ค่ะมีปลายสายบอกว่าวันนี้เราจะได้ชมกิจกรรมดีๆจากท่าเรือไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ เรามีท่านสน.มาด้วยนะคะท่านสน.ร่วมติดตามมากับเราด้วยนะคะท่านสน.สุดารักษ์อังกับซึ่งเป็นสน.ประจำกลุ่มเกาะแก้วของเราด้วยค่ะเรียนเชิญสน.ไปกับพวกเราเลยค่ะ
แต่ตรง
บริเวณนี้เป็นบริเวณที่เปิดงานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นเตรียมเวทีที่จะทำพิธีเปิดค่ะ เดี๋ยวแวะชมก่อนไหมคะ
ค่ะ อ้าวเยี่ยมเลยค่ะ โอ้โหมีผู้หลักผู้ใหญ่จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1มาหลายๆท่านนะคะท่านแรกจะเป็นท่านรองธีรพงศ์ ท่านรองธีรพงศ์อยู่กับพวกเราแล้วนะคะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยม เยียนโรงเรียนวัดบ้านท่าเรือนะครับ ก็ทราบว่าวันนี้ทางท่านผอ.ก็จะจัดกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ ทาง บุคลากรทางสพป.ระยองเขต1ก็พร้อมใจกันที่จะมาเยี่ยมชม แล้วก็มาให้กำลังใจท่านผู้บริหารนะครับผม
ขอบพระคุณมากค่ะท่านรองค่ะท่านรองอีกท่านหนึ่งนะคะท่านผอ.ค่ะจะมีท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1ค่ะ ท่านรองวุฒิชัยอยู่ด้านนู้นเราตามไปหาท่านรองวุฒิชัยนะคะวันนี้ท่านแต่งตัวหล่อมากท่านพร้อมเข้าร่วมกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์กับพวกเราค่ะท่านรองขาท่านมาที่นี่หลายครั้งหรือยังคะ
อ๋อเป็นครั้งแรกครับที่มาครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่า มีความเป็นบวรเนาะเพราะว่าโรงเรียนกับวัด อันนั้นใช่วัดไหม
ใช่วัดค่ะ
วัดค่ะวัด
อ่า
วัดค่ะ
ก็ เข้ามาตอนแรกก็รู้สึกว่าโรงเรียนกว้างใหญ่
สะอาดไหมคะ
สะอาดสะอ้านแล้วก็เด็กก็ ช่วยกันดูแลรักษาโรงเรียนได้ดี พื้นที่เยอะเนี่ยท่านผอคงจะเหนื่อย
ค่ะ
เนาะท่านผอเป็นธรรมดาแต่ก็ให้กำลังใจนะท่านผอเนาะ
แต่ท่านผอทุ่มเท มาก ค่ะ
เพราะว่าเคยเป็นผอมาแล้วไปอยู่โรงเรียนที่พื้นที่เยอะๆเนี่ยเราจะต้อง ใช้ความพยายามในการดูแลใช้ความร่วมมือจากเด็กจากหลายๆฝ่ายเข้ามาช่วยกัน
ท่านรองค่ะวันนี้เรามีกิจกรรมดีๆจากโรงเรียนวัดท่าเรือนะคะจะเป็นกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์เดี๋ยวท่านรองต้องรอชม
ครับผม
ปรากฏการณ์วันวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนวัดท่าเรือนะคะ
ครับผมโอ้โหน่าตื่นเต้นมากแค่เห็นเวทีก็
อ่ะ มีภูเขาไฟท่านคะ
มีภูเขาไฟด้วยมีลาวาด้วยเนาะ
ค่ะ
แล้วตัวหนังสือนี่มีความเป็น เขาเรียกว่า เป็นวิทยาศาสตร์แต่ตัวหนังสือจะย้อนอดีตมันเป็นภาพที่
บูรณาการ
บูรณาการโอเคมากเลยได้อย่างลงตัวมองไปแล้วลงตัวมากน่าสนใจกิจกรรมวันนี้น่าจะสนใจมากนะ
ได้อย่างลงตัว ค่ะ ค่ะ โอเคขอบพระคุณมากค่ะท่านรองวุฒิชัยค่ะท่านผอ.ค่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูด้านหน้าอยากชมภูเขาไฟของท่านจังเลยเชิญค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
บรรยากาศโดยรอบนะคะจะมีผอ.กลุ่มต่างๆนะคะสน.เรือเห็นผอ.กลุ่มบุคคลผอ.กลุ่มแผนผอ.กลุ่มกฎหมายและคดีอยู่ด้านข้างนะคะรวมทั้งท่านศึกษานิเทศจากสพป.ระยอง1ร่วมให้กำลังใจกับโรงเรียนวัดท่าเรือของเราค่ะทุกท่านตื่นเต้นมากกับการได้ชมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ของเรียนวัดท่าเรือนะคะ เพราะค่ะนี่คืออะไรคะกิจกรรมวันนี้
นี่คือภูเขาไฟค่ะจะเป็นกิจกรรมในส่วนของพิธีเปิดค่ะ
อ๋อ
พิธีเปิดเราจะมีภูเขาไฟที่เป็นการ
ว้า
ระเบิดของภูเขาไฟขึ้นมาค่ะ
วน่า อยากชมแล้วล่ะค่ะ มีอะไรพุ่งออกมาด้วยใช่ไหม
มีค่ะมีแล้วก็เห็นลาวาไหลออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อน่าตื่นเต้นมาก น่าตื่นเต้นมากค่ะอยากชมลาวาที่วัดท่าเรือต้องอดใจรอชมนะคะเดี๋ยวท่านผู้ชมปลายสายเราจะมาชมภูเขาไฟระเบิดที่จังหวัดระยองกันวันนี้รับรองลาวาจะพุ่งไปกับโรงเรียนของท่านหรือเปล่าต้องอดใจชมนะคะอ่ะไปเราเดินดูสถานที่ต่างๆกันนะคะ
ยินดีค่ะ เดี๋ยวต่อไปจะพาชมที่ จะเป็นป้ายประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆของเรานะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ซึ่งจะเป็น OBEC Line ของแต่ละชั้นเรียนแต่ละสาระ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ที่จะนำเสนอ ให้ทุกคนที่มาหรือว่านักเรียนได้เห็นกิจกรรมของเขา
ค่ะ
ค่ะเป็นบรรยากาศในชั้นเรียนที่เป็นผ่าน YouTube หรืออะไรแต่เราต้องส่อง QR code เพราะตอนเช้าเด็กจะมีโทรศัพท์อยู่ในมือสามารถที่จะเรียนรู้ดู
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆอุ้ยน่ารักมากเลยนักเรียนมีมารยาทมากเลยนะคะเห็นคุณครูสวัสดีสวัสดีค่ะลูกๆค่ะ
มาทางนี้ค่ะท่านสน เดี๋ยวสักพักเด็กๆจะเตรียมตัวเข้าแถวค่ะประมาณ 8 โมง
อ๋อ กิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติตอนเช้านะคะ
ใช่ค่ะใช่
มีคุณครูคุมอยู่ทุกระยะเลย
ใช่ค่ะเราจะเป็น
นะคะมีคุณครูคุมดูแลอยู่นักเรียน
ปกติวิสัยของเราคือทุกเช้าทุกวันนี้ทุกๆจุดคุณครูจะมีส่วนร่วมในการดูแลพื้นที่ค่ะท่าน
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์คุณครูนิดได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้
คุณครูคะสวัสดีค่ะเช้านี้เหนื่อยไหมคะคุณครูคะ
ก็นิดๆหน่อยๆครับมันก็
ค่ะ
พอเป็นภารกิจที่ทำก็เหนื่อยบ้างนิดหน่อยครับ
ค่ะแต่รู้สึกภูมิใจไหมคะคุณครู
ครับ ก็ ภูมิใจกับการที่ได้มาดูแลตรงนี้อยู่แล้วครับเด็กๆเขาปฏิบัติงานดีก็รู้สึกภูมิใจครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากชมภารกิจของคุณครูนะคะนอกจากหน้าที่สอนแล้วการทุ่มเทยามเช้ายามเย็นที่คุณครูดูแลอยู่
ครับ ใช่ครับ
อันนี้เป็นครูต้นแบบจริงๆค่ะของในวัดท่าเรือนะคะไม่เฉพาะคุณครูท่านเดียวคุณครูในวัดท่าเรือทุกท่านเลย
ใช่ครับ
ที่ทำแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับทุกคน
ท่านผอทุ่มเทแบบกับเราไหม
ครับก็ทุ่มเทดูแลช่วยเหลืออยู่เหมือนกันครับครับครับ
อ๋อค่ะค่ะเยี่ยมเลยค่ะนั่นเองว่าทำไมสนถึงเห็นว่าโรงเรียนนี้ทั้งสะอาดทั้งสวยงามบรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้เนาะ
ใช่
สนขอบพระคุณมากนะคะท่านคุณครูคะค่ะตามสนไปนะคะสนก็จะตามผอไปเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะจะเป็น ค่ะจะเป็นตรงนี้จะเป็น OBEC Line ของชั้นเรียนแล้วก็ของแต่ละกลุ่มสาระค่ะที่จัดทำ
อ๋อ
ในเรื่องของการทำสื่อประชาสัมพันธ์นำเสนอโรงเรียนนำเสนอกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนของห้องเรียนค่ะท่านสน.
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราจะมี QR code ตรงนี้จะเป็น YouTube กิจกรรมนั้นๆมีการ ทำกิจกรรม
ว้าว
คิดทำนำเสนอได้ในทุกๆกิจกรรมนั้นเป็นการเรียนรู้แบบ
ค่ะ
Active Learning ที่เราได้จัดในทุกสาระและก็ทุกชั้นเรียนค่ะ
อันนี้คือทุกชั้นเรียนอีกบอร์ดหนึ่งทุกสาระ
ทุกสาระค่ะ
แล้วเราสนขออนุญาตถามค่ะมีการเปลี่ยนโอเบกไลน์ไปตามวาระยังไงคะ
คือทุกสัปดาห์ค่ะ
ทุกสัปดาห์เลยนะคะ
ค่ะจะนำเสนอกิจกรรมในห้องเรียนว่าแต่ละชั้นเรามีกิจกรรมอะไรดีๆที่จะนำเสนอแล้วก็เด็กเขาก็จะมาส่องดูเขาด้วย
ดีมากเลยค่ะ ถ้าอยากชมรายละเอียดนี้คือต้องเข้า QR code
เข้า QR code ค่ะจะเห็นภาพเคลื่อนไหวจะเห็น
อ๋อเยี่ยม
YouTube ของกิจกรรมนั้นๆค่ะ
อย่างนี้ก็คือไม่เฉพาะนักเรียนไม่เฉพาะครูผู้ปกครองก็สามารถเข้ามาชมได้
ชมได้ค่ะ
อ๋อเยี่ยมเลยนะคะเป็นการสรุปกิจกรรมแต่ละสัปดาห์ของทุกห้องเรียนแล้วก็ของทุกกลุ่มสาระ
ค่ะ
โอ้เยี่ยมมากแล้วคุณครูรู้สึกเหนื่อยไหมคะกับกิจกรรมที่มันเปลี่ยนไปทุกสัปดาห์
แรกๆอาจจะคิดว่าเหนื่อยนะคะแต่พอทำไปแล้วมัน
ค่ะ
จะลงตัวที่ว่าเราจะนำเสนอกิจกรรมอะไรและถ้าเป็นที่มัธยมนี้นักเรียนจะมีส่วนช่วยค่ะในการทำนำเสนอกิจกรรมตรงนี้ด้วยค่ะ
ดีมากเลยค่ะสังคมได้รับรู้นะคะว่าโรงเรียนได้ทำกิจกรรมอะไรเนาะเป็น A ตัวที่5ของสมศเลย Accountability
อือหือ
นะคะเป็นการเผยแพร่ผลงาน ปกติเราเผยแพร่ทุกเดือนแต่ที่นี่เผยแพร่
ทุกสัปดาห์ค่ะ
ทุกสัปดาห์เยี่ยมยอดมาก
มีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามกิจกรรมที่เราจัดในทุกๆสัปดาห์ค่ะ
เยี่ยมยอดมาก ค่ะได้ยังสมแล้วนะคะคือเพชรเม็ดงามฝั่งโซนแกลงนะคะของสปป.ระยอง1โรงเรียนวัดท่าเรือนะคะเยี่ยมมากเลยค่ะอ่ะเราไปดูกิจกรรมที่ท่านผอ.ต้องการให้เราชมอีกค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูศูนย์นิทรรศการนะคะ
ศูนย์นิทรรศการยินดีค่ะ
ศูนย์นิทรรศการว่ามีกิจกรรมมีนิทรรศการอะไรต่างๆที่เราจัดไว้ในตรงนั้นนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วจากนั้นก็จะพาเยี่ยมชมในฐานกิจกรรมของน้องอนุบาลก่อนค่ะที่เป็นการเตรียมฐานกิจกรรมซึ่งวันนี้จะเห็นน้องๆอนุบาลปฐมวัยของเราทำกิจกรรมของวิทยาศาสตร์ค่ะบ้านวิทยาศาสตร์น้อย
ค่ะ คือวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่เฉพาะระดับประถมถึงมัธยมนะ
ค่ะ
อนุบาลก็ทำด้วย
ทำด้วยค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมเลยวันนี้เราทำวิทยาศาสตร์ทั้ง3ระดับเลย
ใช่ค่ะ
ทั้งอนุบาลประถมแล้วก็มัธยม
ค่ะถูกต้องค่ะ
ว้าว ท่านผู้ชมขา ต้องดูให้ได้นะคะถ้าพลาดคลิปนี้ ถือว่าท่านพลาดโอกาสทองของสปป.ระยอง1เลยนะคะเป็นกิจกรรมเด็ดๆวันวิทยาศาสตร์ตั้งแต่น้องอนุบาล ประถมจนถึงมัธยมนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามชมนะคะเดี๋ยวเราไปดูที่ศูนย์นิทรรศการเลย
ค่ะ
นะคะ ที่นี่เป็นจัดเป็นศูนย์นิทรรศการของโรงเรียนเลยใช่ไหมคะผอคะ
เนาะ เป็นของโรงเรียนเลยค่ะจะเป็น
แล้วมีการเคลื่อนไหวยังไงคะศูนย์นี้มีการปรับยังไงคะ
ศูนย์ คือจะมีการปรับคือภาคเรียนละ1ครั้งอะค่ะ
อ๋อภาคเรียนละหนึ่งครั้ง
เป็นผลงานนักเรียนแล้วก็ผลงานครูเป็นสื่อการเรียนรู้ที่คุณครูใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน
ค่ะ
แล้วเราจะมีวันเปิดบ้านวิชาการเด็กก็จะนำเสนอผลงานในชั้นเรียนของตัวเองว่าสื่อตัวนี้เรียนวิชานี้เขาได้อะไรจากสิ่งเหล่านี้ค่ะ
อ๋อเป็นศูนย์ที่ให้ใครก็ได้เข้ามาชม
เข้ามาเยี่ยมชมเราได้ค่ะ
ผลงานของครูของนักเรียนนะคะ
ค่ะ
เอาละ
วันเปิดบ้านเราก็จะเชิญผู้ปกครองเข้าร่วมเยี่ยมชมนิทรรศการของลูกๆค่ะผลงานของลูกๆที่ได้ทำ
ดีมากเลยค่ะดีมากเลยค่ะ แสดงว่าคุณครูและนักเรียนมีเวทีในการจัดแสดงผลงานนะคะ
มีค่ะ
โอ้ตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะผู้ชมค่ะ
ค่ะ ตรงนี้จะเป็นสื่อการเรียนรู้ของวิชาภาษาจีนค่ะซึ่งเรามีหลักสูตรภาษาจีนของเราค่ะ
โอ้ โอ้เยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ สื่อหลากหลายมากอันนี้ผลงานนักเรียนนะคะ
อันนี้ผลงานนักเรียนค่ะ
แล้วตรงนี้ก็คือเกียรติบัตรที่คุณครูได้รับ
คุณครูได้รับ ค่ะ
นะคะจากการจัดการเรียนการสอน เยี่ยมมากเลยค่ะ โอ้เป็นกิจกรรมที่ดีงามมากเลยอันนี้ของสาระ
ของศิลปะค่ะ
ศิลปะนะคะ
เป็นชิ้นงานของนักเรียนที่มีความภาคภูมิใจในชิ้นงานต่างๆของเขาที่เขาเรียนืในแต่ละชั่วโมงค่ะ
อ ม
และเขาจะสามารถนำเสนอว่าในชิ้นงานนี้เขาสื่อถึงอะไรและทำไมเขาถึงเลือกชิ้นงานตรงนี้ที่ส่งคุณครูค่ะ
ค่ะ อืม นักเรียนสามารถมานำเสนอได้
ได้ค่ะ
อ๋อสมรรถนะเรื่องการสื่อสารของ Active Learning
ค่ะ
พร้อมเลยนะคะนอกจากทำได้สื่อสารความรู้สึกได้ถ่ายทอด
พร้อมค่ะ
เทคนิคศิลปะต่างๆที่ตัวเองถ่ายทอดได้อันนี้คือผลงานของคุณครูนะคะ
ค่ะของคุณครูค่ะ
โลกต่างๆมีการันตีตลอดเลยทุกกลุ่มสาระเลย เยี่ยมมากเลยค่ะท่านผอคะ ในส่วนนี้เป็นส่วนของ
จะเป็นของ
ระดับชั้นต่างๆเหรอคะ
คุณครูระดับชั้นมัธยมค่ะนี่จะเป็นนาฏศิลป์ค่ะจะเป็นของคุณครูนาฏศิลป์
อ๋อตรงนี้ส่วนมัธยม ค่ะ
คุณครูสังคม
ค่ะ
ก็จะไล่ไปตามกลุ่มสาระนี่จะเป็นของคุณครู
ค่ะ
ที่สอน coding ค่ะจะเป็นสื่อต่างๆที่เราใช้
อ๋อสอน coding เยี่ยมเลย
ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนต่างๆแล้ววันนี้ก็จะมีฐานกิจกรรมที่ใช้ สื่อพวกนี้ด้วยค่ะ
ค่ะค่ะ ตรงนี้เป็นของ
การงานอาชีพค่ะตรงนี้จะเป็นการงานอาชีพ
การงานอาชีพนะคะ ที่นี่ทำพวงหรีดเองด้วยเหรอคะผอคะ
ทำเองค่ะเราได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลตำบลแกงกระเฉดค่ะในการสนับสนุนงบประมาณแล้วก็สนับสนุนบุคลากรที่มาให้ความรู้เราเพิ่งดำเนินกิจกรรมนี้ในการฝึกนะคะต้องบอกว่าฝึกแล้วเสร็จเมื่อวานที่เข้ารูปเข้าร่างได้อะค่ะ
อืม แต่สวยมากนะคะ ค่ะ
ที่เป็นพวงหรีด
และมีการจำหน่ายให้กับชุมชนหรือว่าช่วยเหลือชุมชนไหมคะผลผลิตนักเรียน
เรามีแผนค่ะเรามีแผนในการจำหน่ายค่ะ
อ๋อแผนที่ทำต่อไปค่ะ
ค่ะ
โอเค
เพื่อที่จะให้เด็กเขามีรายได้ด้วยค่ะกำลังจะ
ค่ะค่ะเยี่ยมค่ะ
โยงเข้าในเรื่องของ
ทักษะอาชีพ
ทักษะอาชีพของเด็กค่ะในตรงนี้
ค่ะ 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 คือคุณครูมีเวทีเนาะเด็กๆก็มีเวทีในการถ่ายทอดผลงานหลังจากจัดกิจกรรมหลายโรงเรียนเลยค่ะอันนี้ต้องนำลงแนวทางของเรียนวัดท่าเรือเป็นแบบนะคะพอหลังจากที่คุณครูจัดการเรียนการสอนมันมีผลผลิตที่เป็นผลผลิตของตัวคุณครูเองผลผลิตของนักเรียนเองเพราะฉะนั้นที่ที่จัดแสดงผลผลิตของนักเรียนของคุณครูเนี่ยมันไม่มีแต่ที่นี่จัดเป็นนิทรรศการเลยนะคะซึ่งใครก็สามารถเข้าชมได้ว่าคุณครูที่นี่นะไม่ได้นิ่งนอนใจคุณครูจัดทำสื่อมีจัดการเรียนรู้แบบ active learning และเด็กก็มีผลผลิตเด็กสามารถถ่ายทอด ชิ้นงานของตัวเองด้วยความภาคภูมิใจแล้วก็ฝึกทักษะในเรื่องของการสื่อสารกับเด็กๆด้วยนะคะ โอเคค่ะตื่นตาตื่นใจมากนะคะอันนี้ของมัธยมอยากชมของประถมแล้วล่ะค่ะ
จะอยู่ฝั่งโน้นค่ะของ ประถมแล้วก็ของน้องอนุบาลค่ะเราจะมี
อ๋อมีของน้องอนุบาลด้วยนะคะ
ค่ะมีทุกชั้นเรียนเลยค่ะ
ส่วนตรงกลางนั้นคือ
จะเป็นผลงานต่างๆที่โรงเรียนได้ทำแล้วก็นำเสนอ
รู้สึกได้โล่ด้วยใช่ไหมคะผอรางวัลอะไรคะ
ตรงนี้จะเป็นระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนค่ะ
ค่ะ
จะเป็นผลงานที่เราส่งไปประกวดระดับเขตพื้นที่ค่ะ
ค่ะเยี่ยมมากเลยค่ะ ท่านผอคะผอใช้โมเดลอะไรเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือคะ
ท่าเรือโมเดลค่ะ
อ๋อท่าเรือโมเดลในการขับเคลื่อนเนาะ
เราใช้ท่าเรือโมเดลขับเคลื่อนกิจกรรมขับเคลื่อนงานทุกๆอย่างในโรงเรียนของเรา
อ๋อค่ะ
โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของทีมงานค่ะ
ค่ะ
ทีมงานของเรานี้ก็คือทั้งครูผู้ปกครองกรรมการทุกส่วนเราถือว่าเป็นทีมงานในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน
เยี่ยมมาก
สู่คุณภาพนักเรียนค่ะเป้าหมายของเราก็คือ
ค่ะไม่เฉพาะในโรงเรียน
ใช่
ผู้ปกครองด้วยคณะกรรมการการศึกษาด้วยทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน
ค่ะเรา ค่ะ
นะคะนั่นเองว่าทำไมท่าเรือถึงประสบผลสำเร็จเนาะเพราะทุกฝ่ายร่วมมือกัน โอเคค่ะโอ้ผลงานเพียบเลยอันนี้ของประถมนะคะ
ค่ะของระดับชั้นประถมค่ะก็จะไล่ไปตาม
ค่ะ
ลำดับ
ค่ะ เยี่ยมมากเลยอันนี้เตรียมพร้อมกับการประเมินคุณภาพภายนอกด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะเห็นมีแฟ้มชิ้นงานมาตรฐานต่าง
เป็นเป็นผลงานผล เอกสารที่คุณครูต้องทำค่ะตัวนี้จะเป็นเรื่องของรายงานการศึกษาดูงานต่างๆของคุณครู
ๆค่ะ อ๋อค่ะ
รายงานการอบรมอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำแล้วก็ต้อง
ก็คือทุกครั้งที่คุณครูไปศึกษาอบรมหรือสัมมนาจากที่อื่นมา
ค่ะ
จะต้องมาสรุปรายงาน
ค่ะเป็น paper แผ่นเดียวค่ะ
มาขยายผลให้เพื่อนฟัง นะคะ
รายงานแผ่นเดียวแล้วก็
ก็คือกิจกรรม PLC นั่นแหละมาขยายผลถ่ายท่อดความรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ใช
นะคะเยี่ยมมากเลยค่ะ ส่วนตรงนู้นเป็นของ
ฝั่งนู้นจะเป็นของน้องอนุบาลค่ะตรงนี้ค่ะ
อ๋อค่ะของน้องอนุบาลนะคะ
ตรงนี้จะเป็นของน้องอนุบาลค่ะ
ของน้องอนุบาล อันนี้เป็นสื่อของน้องอนุบาลนะคะ น้องอนุบาลก็มีสื่อของคุณครูเนาะแล้วก็มีชิ้นงานของน้องอนุบาลน่ารักน่ารัก
ค่ะ
ที่มาร่วมถ่ายทอดผลงานอยู่ที่นี่และมีรางวัลการันตีของคุณครูด้วยนะคะ ว่าการจัดการเรียนการสอนของคุณครูเนี่ยเป็นที่ยอมรับ เยี่ยมมากเลยค่ะอันนี้กิจกรรมวันแม่มันมาเลยนะคะ มันมาเลยนะ
อืม
กิจกรรมวันแม่ อันนี้ใช้ทิชชู่ใช่ไหมคะผม
ค่ะทิชชู่ค่ะ
ค่ะเป็นชิ้นงานที่น่ารักมากเลยค่ะชิ้นงานของน้องๆอนุบาล เยี่ยมมากเลยค่ะ ค่ะสุดยอด ค่ะอันนี้โดยรอบนะคะโดยรอบ
จะเป็นของชั้นอนุบาล3จะอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็จะเป็นป.1
ค่ะ
ป.2 ป.3 ก็ไล่ไปตามลำดับค่ะ
ไล่ไปนะคะ
และเด็กก็จะมีโอกาสได้มานำเสนอผลงานต่างๆที่เขาทำและผลงานที่เขาภาคภูมิใจว่าเขาภาคภูมิใจในชิ้นงานอันไหนทำไมเขาถึงภาคภูมิใจในส่วนนั้นค่ะคือคิดทำนำเสนอได้ตรงนี้คือเราพยายามที่จะจัดกิจกรรม
อื ม ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ อย่างนี้มีหลายหน่วยงานไหมคะที่เข้าชมนิทรรศการในจุดนี้ของที่โรงเรียนของผอ
ก็มีหลายหน่วยงานนะคะที่ผ่านมาก็เพิ่งจะมาจากพิษณุโลกค่ะที่มาเยี่ยมชม
ค่ะ และผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะท่านผอขาต้องเรียนถาม
ก็
ประทับใจเหมือนที่สน.ประทับใจไหม
ดีก็ ประทับใจนะคะเขาก็จะบอกว่ามีสื่อมีผลงานมีชิ้นงานของเด็กที่จัดแสดงแล้วก็หลากหลายในตรงนี้
คือสนกำลังนึกว่าทำงานขนาดนี้ทำงานเยอะขนาดนี้ คุณครูจะเหนื่อยไหมคุณครูจะเหนื่อยไหมครับผอ.และผอ.จะเหนื่อยไหมถามผอ.ด้วย
เหนื่อยนะคะแต่ว่าเรามีความสุขกับการที่เราได้ทำสิ่งเหล่านั้นและเราเห็นว่าพอเราทำออกมาแล้วผลลัพธ์มันเกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เด็กเรา มีความตั้งใจที่จะทำแล้วก็ มีความรับผิดชอบในงานต่างๆของเขาค่ะในตรงนั้นมีส่วนร่วมในการทำงานพอเราเห็นผลที่ตามมาแล้วเรามีความสุขที่ใจค่ะ
ค่ะ เยี่ยมเลยค่ะก็คือต้องเรียนท่านผู้ชมปลายสายนะคะท่านอยากเยี่ยมชมกิจกรรมดีๆบางทีเนี่ยท่านอาจจะไม่ได้มารู้จักกับโรงเรียนวัดท่าเรือ ตอนนี้วัดท่าเรือของเราเนี่ยมีกิจกรรมหลากหลายมีห้องจัดนิทรรศการ ถ้าโรงเรียนปลายสายสนใจหรือต้องการเยี่ยมชมเนี่ย ท่านเปิดโอกาสไหม ให้เพื่อนๆเราร่วมเยี่ยมชม
ทุกเวลาได้ เลยค่ะยินดีค่ะ
ได้เลยท่านห่วงไหม
ไม่หวงค่ะ
เทคนิคต่างๆไม่ห่วงนะ
ไม่หวงค่ะ
โอเคยินดีที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ PLC ร่วมกันนะคะวัดท่าเรือก็เป็นโรงเรียนหนึ่ง นะคะที่จัดกิจกรรม Active Learning ได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมแล้วก็พร้อมที่จะนำเสนอพร้อมที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับ113โรงเรียนของสพป.ระยอง1นะคะมาศึกษาดูงานร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ยินดีค่ะ
ท่านดร. ปิยพัฒน์ท่านยินดีนะคะไปเราไปดูกิจกรรมอื่นนะคะยังไม่แค่นี้เนาะ
ค่ะ
พอถึงบทจะเงียบนะคะผอ.ก็เงียบจริงๆเนาะแสดงว่านักเรียนตอนนี้รวมกันทำกิจกรรมหน้าเสาธง
ค่ะได้เวลานักเรียนทำกิจกรรมหน้าเสาธง
ที่นี่ถามจริงๆค่ะผอ.เด็กที่นี่มีทิ้งขยะบ้างไหมคะ
ทิ้งค่ะก็เป็นตามธรรมชาติของเด็ก
แล้วคะ แต่สน.ยังไม่พบเลยสักชิ้นเลยนะคะ
คือตอนเช้านี่เราต้องมาช่วยกันทำเขตพื้นที่รับผิดชอบค่ะแต่เรื่องของขยะนี่ก็จะเป็นปกติวิสัยของเขา
อ๋อ ผู้ชมค่ะต้องบอกว่าบรรยากาศโดยรอบเนี่ย ถ้าท่านใดเห็นขยะนะคะสน.ยินดีให้รางวัลเลยค่ะตอนนี้ไม่มีขยะสักชิ้นค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชม
เป็นอย่างนี้ทุกวันไหมคะผอคะ
เป็นอย่างนี้ทุกวันค่ะ
อ๋อค่ะ
เพราะตอนเช้าเด็กเขาจะทำกิจกรรม5สอแล้วเราก็จะมีตอนกลางวันเราก็จะให้เด็กทานอาหารเฉพาะพื้นที่ในโรงอาหารค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในตรงนั้นให้ช่วยการปลูกฝังเรื่องของขยะค่ะการจัดการขยะ
ค่ะ โอ้โห
และก็การคัดแยกขยะเวลานำไปทิ้งค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ พื้นที่ก็กว้างแต่ทำไมสะอาดจังเลยบรรยากาศน่าเรียนรู้มากนะคะแล้วเด็กเป็นระเบียบมากสนเดินเข้ามาเนี่ยนักเรียนเจอสนนักเรียนยืนตรงแล้วสวัสดีพอปลูกฝังยังไงกับเด็กในยุคปัจจุบันในยุคเทคโนโลยีกับ นำเอกลักษณ์ไทยๆเรื่องของการเคารพนบนอบการไหว้มาใช้
ต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นเสน่ห์ประจำตัวของเด็กอะค่ะเราพยายามปลูกฝังกับเขาในการทำกิจกรรมในทุกๆวันค่ะก็คือต้องคอยอบรมเขาบอกเขาไปมาลาไหว้อย่างนี้ค่ะเจอใครเราก็ต้องทักทายตามมารยาท
ค่ะ ค่ะ โอ้ละอันนี้เป็นข้อคิดที่ดีนะคะสนต้องทำตามแล้วล่ะ ไปมาลาไหว้ต่อไปนี้จะเห็นสอนอนี่เป็นคนไหว้ทุกคนเลยนะคะ ได้จากโรงเรียนวัดท่าเรือค่ะต้องบอกว่าอย่างนี้นะคะเราไปชมบรรยากาศรอบๆอันนี้ของ
ตรงนี้จะเป็นฐานกิจกรรมของน้อง
อนุบาล
อนุบาลค่ะซึ่งจะเป็นการเตรียมฐานก่อนเดี๋ยวเราไปแอบต้องบอกว่าไปแอบเยี่ยมชมกิจกรรมเขาที่เขาเตรียมอะไรไว้ที่จะดำเนินการ
ค่ะ ท่านผอกลุ่ม ICT คะดูตรงนี้ดูบรรยากาศ
จะเป็นสวนนาทีหรรษาค่ะจะเป็นแหล่งเรียนรู้อีกที่หนึ่งของเราต้องบอกว่า
น่ารู้น่าเรียนมาก เป็นสวน อ๋อ เยี่ยมค่ะ
ที่ โรงเรียนสะอาดเป็นระเบียบก็เพราะว่า
เดี๋ยวก่อน สนถามมารีสอร์ทหรือมาโรงเรียน
โรงเรียนค่ะ
อ๋อโรงเรียนนะไม่ใช่รีสอร์ทนะ
ค่ะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของเขตรับผิดชอบของชั้นประถมศึกษาปีที่4ค่ะซึ่งคุณครูประจำชั้นเขาคุณครูจรีพรนี้จะดูแลในทุกเช้าเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
จะทำอะไรก็ตามก็เลยมองว่าถ้าเกิดคุณครูเราได้ลงมาทำร่วมคิดร่วมทำร่วมกันนี้การขับเคลื่อนงานทุกอย่างก็จะเดินไปได้ค่ะ
ค่ะเยี่ยมเลย
ที่ท่านสอนอถามว่าเหนื่อยไหมอาจจะมีเหนื่อยบ้างแต่ว่ามันสุขที่ใจค่ะพอเราทำแล้วเราเห็น
สนอไม่ว่าไม่ได้เหนื่อยมากบ้างหรอกค่ะเหนื่อยที่สุดแต่ว่ามันมีความสุขในการทำ
มันเป็นความสุขที่เราทำค่ะเพื่อเด็กนักเรียนของเราแล้วก็เพื่อโรงเรียนค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนในการจัดการเรียนรู้ตรงนี้เพื่อที่ผู้ปกครองจะได้ไว้วางใจในการจัดการเรียนการสอนของเราค่ะ
อ๋อเยี่ยม ค่ะ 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 อีก5 นาทีเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมด้านหน้าไหมคะ
เยี่ยมชม ได้ค่ะได้
ตรงนี้ต้องชมในเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่าจุดเน้นของเราเนี่ยปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งเราจะเห็นว่า ประตูรั้วเรามีการล็อกประตูถูกไหมคะ
ค่ะล็อกค่ะ
ไม่ให้คนนอกนี่เข้ามาได้เลยนะคะแล้วประตูด้านในก็ยังมีประตูรั้วอีกกั้นอีกหนึ่งรอบนะคะปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งจริงๆค่ะ สมละจุดเน้นของสพประยองหนึ่งท่านได้เดินตามรอยอย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะนอกจากปลอดภัยสะอาดสวยงามคุณภาพที่นี่ RTNTONet เป็นยังไงบ้างคะผอขา
RT สูงกว่าค่าเฉลี่ยค่ะ RT NT ตรงนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ
O-NET ก็มีบางวิชาที่สูงกว่าค่าเฉลี่ย แล้วก็
ค่ะ
บางวิชาเราก็ยังไม่สูงเท่ากับค่าเฉลี่ยค่ะ แต่เรามองที่ว่าสมรรถนะของเด็กที่เกิดจากการเรียนรู้ของเราตรงนี้
ซึ่งภาษาจีนจะเป็นกิจกรรมที่นำเสนอทุกวันศุกร์ค่ะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เราจะสลับผลัดเปลี่ยนกันไปนะคะ
เด็กสามารถที่จะนำไปใช้ได้ค่ะ
จันทร์อังคารเป็น
ค่ะ
แต่ก็ผล
ภาษาไทย
O-NET ก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของคุณภาพการจัดการเรียนรู้แต่ทีนี้
พุธพฤหัสเป็นภาษาอังกฤษและวันศุกร์จะเป็นภาษาจีนและภาษา
ค่ะ
เรามีองค์ประกอบหลายๆ
ถิ่น ค่ะลำดับแรกขอรับชมภาษาจีนก่อนได้เลยค่ะ
อย่างต้องบอกว่าปัจจัยนำเข้าหรือว่าวัตถุดิบของเรามันจะแตกต่างจากที่อื่น เราเป็นโรงเรียนขยายโอกาสต้องนำเรียนอย่างนี้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตตัดเข้ารายการนะคะ
大家好，我叫สุกิจ
อ่า
วัฒกิจ
มีภาษาจีนด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เด็กนี่เด็กนะคะเอาสนเข้าใจผิดนึกภาษาจีนของสนบี
ค่ะ
อ๋อเด็กก็มีสมรรถนะในการใช้ภาษาเนาะสื่อสารมีกี่ภาษาที่นี่สอนกี่ภาษาคะ
สอนภาษาจีน ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาไทยของเราเนี่ยค่ะ
อ๋อสามภาษาเลยเยี่ยมมากเลยค่ะ
ค่ะ และนี่จะเป็นกิจกรรมของทุกเช้าจะมีภาษาวันละคำจะมีทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ภาษาจีน แล้วก็ภาษาถิ่นค่ะ ในแต่ละวันเราจะเวียนไป
อ๋อ
และเด็กเด็กทุกคนเขาก็จะได้เอาคำที่เป็น บอกในตอนเช้าตรงนี้ไปคัดไปเขียนแล้วก็ไปแต่งประโยคในทุกวันค่ะ
อ๋อเยี่ยมมากค่ะสนมาสมัครเรียนปหนึ่งที่นี่ทันไหมคะ ไม่น่าทันแล้วเนาะ
ไม่ทันค่ะท่านสน
เออเสียดายอยากมีโรงเรียนดีๆแบบนี้สนอยากเรียนค่ะ เราจะมาเจอกิจกรรมยามเช้าแล้วเหลือบไปเห็นท่านผอ.กลุ่มนิเทศนะคะท่านจับจ้องกับรายการท่านผอ.คะ โบกมือทักทายเราหน่อยค่ะ อ่านได้เลยนะคะ หรือเราไปดูกิจกรรมท่านผอ.คะเราไปดูกิจกรรมของเด็กๆนะคะในวันนี้นะคะ ตอนนี้น้องๆกำลังเข้าแถวเคารพธงชาติหน้าเสาธงนะคะมีคุณครู มองไม่ออกเลยคนไหนคุณครูคนไหนนักเรียนนะคะ
คุณครูจะเดินยืนอยู่หน้าแถวตรงนี้จะอยู่ทุกๆวันค่ะ
ค่ะ
ที่อยู่หน้าแถวแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมไปกับเด็ก
ค่ะ
เราจะมีออกกำลังกายตอนเช้าประกอบเพลงมัสประจำโรงเรียนของเรา
อ๋อ อ๋อค่ะอันนี้เป็นคุณครูประจำชั้นจะยืนอยู่ชั้นของตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
โรงเรียนเรามีกิจกรรมดีๆกิจกรรมพิเศษ
ตอนนี้เด็กทำกิจกรรมจำนวนเด็กเยอะไหมคะท่านผอคะ
ค่ะ
จำนวนเด็กกี่คนคะ
586 คนค่ะ
580คน
ไว้ก็คือ อ๋อได้ค่ะ ในโอกาสนี้เป็นโอกาสอันดีนะคะขอเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการได้พบปะพูดคุยกับนักเรียนค่ะขอเรียนเชิญ
เอาละ ค่ะ บรรยากาศในช่วงเช้านะคะน่าอยู่น่าเรียนมากเลย ปัญหาที่ท่านผู้อำนวยการประสบ นะคะที่เกี่ยวกับตัวเด็กปัญหาที่ท่านพบบ่อยที่สุดจะเป็นปัญหาด้านไหนคะ
ปัญหาเราจะเจอปัญหาของเด็กมัธยมนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของพฤติกรรมทั่วไปของเขาเด็กติดเกม
ค่ะ อ๋อเด็กติดเกมท่านแก้ปัญหายังไงคะถ้ามีกิจกรรมหรือว่ามีแนวทางในการแก้ปัญหานี้ยังไงคะ
ก็คือเรา ต้องบอกว่าเราก็พยายามที่จะสื่อสารทำความเข้าใจกับผู้ปกครองอะค่ะแล้วก็เอากิจกรรมเกมตัวนั้นมาเป็นตัวหนึ่งในการจัดการเรียนการสอน
ค่ะ อ๋อ
ให้เด็กได้มีพื้นที่ในการที่จะเรียนรู้แล้วก็แข่งขันกันโดยเป็นทีมค่ะ
อ๋อในเมื่อเด็กเล่นเกมเอา Metaverse เข้ามาเลยมาจัดการเรียนการสอนเลย
เข้ามาเลยค่ะ ใช่ค่ะ
เด็กได้เล่นเกมเป็นเกมการศึกษาเด็กได้ประโยชน์ด้วยตรงกับใจของเด็กด้วยตรงกับพัฒนาการของเด็กด้วย
เป็นเกมการศึกษาค่ะ ค่ะ ค่ะ
เยี่ยมมาก
แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือมีคุณครูเราที่คอยให้คำปรึกษาไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขาได้เล่นตามลำพังอย่างนี้ค่ะเรามีการสร้างเงื่อนไขกับเขาในการที่จะทำกิจกรรมเหล่านั้น
ค่ะ ค่ะ โอเค ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเราจะไลฟ์กิจกรรมศุกร์พาทีเลย ค่ะ ก็ในช่วงเช้าเราได้ชมบรรยากาศโดยรอบนะคะโดยท่านดร.ปิยพัฒน์ทองพรหมผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าเรือ ได้ท่านมาอำนวยความสะดวกแนะนำสถานที่ตั้งแต่กิจกรรมยามเช้าของเด็กเข้าแถวแล้วก็มีมุมนิทรรศการจัดนิทรรศการรวมถึงกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ของโรงเรียนวัดท่าเรือแล้วค่ะ เดี๋ยวเวลา 8:30 น.เราจะทำการ Facebook Live ให้กับท่านผู้ชมที่ปลายสายนะคะเป็นการกิจกรรมดีๆซึ่งเราได้ชมร่วมกันซึ่งสัปดาห์นี้จะแตกต่างจากสัปดาห์หลายสัปดาห์เพราะเราไม่ได้เยี่ยมห้องเรียนแต่เราชมกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนวัดท่าเรือมาชมภูเขาไฟระเบิดที่โรงเรียนวัดท่าเรือกันนะคะอดใจชมเวลา 8:30 น.ช่วงเช้าเราสองคนลาไปก่อนนะคะสน.เองแล้วก็ท่านดร.ปิยพัฒน์นะคะพบกัน 8:30 น.ค่ะสวัสดีค่ะในช่วงเช้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ